สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เอ็มก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เราก็จะพามาทัวร์บ้านแนวมูจิมินิมอลนะครับกันรัวๆเลย ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับตลาดสดแม่คือตำบลสำราญราษฎร์นะครับอ่าอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังนี้เนี่ยขายเรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างยังไม่ทันเสร็จนะครับ ขนาดที่ดินกว่า หกสิบ ตารางวานะครับ ออกแบบมาในแนวร่วมสมัยนะครับนอร์ดิกกึ่งมินิมอล ข้างในเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ เชิญตามเอ็มเข้ามาดูเลยครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น signature ของโครงการเลยนะครับ ตรงบันไดโถงทางขึ้นบ้านนะครับ จะเป็น step ยกขึ้นไปประมาณประมาณนี้เลยนะครับ เกือบครึ่งเมตรนะครับ มาพร้อมกับวงกบประตูหน้าต่างที่เป็นสี honey gold นะครับ มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่าใช้สีโทนอะไรนะครับ ตัวนี้สามารถถามเซลล์ของแบรนด์สีต่างๆได้นะครับ จะเป็น honey gold นะครับ honey gold นะครับ สีน้ำตาลกึ่งญี่ปุ่นนะฮะ มาพร้อมกับสนามหญ้ากว้างๆเลยนะครับ ด้านในนะครับทางขึ้นนะครับ สามารถตรงนี้เนี่ยเป็นโรงจอดรถสองจอดเนาะ ด้านในทางขึ้นนะครับ เดินขึ้นมาจะเป็น digital door lock นะครับ อ่า นี่เลย digital door lock นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ digital door lock นะครับ มาพร้อมกับประตูไม้สักทองนะครับ เข้ามาด้านในจะรู้สึกถึงความโอ่อ่ากว้างขวางมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะโถงด้านบนเนี่ยนะครับ กว่า แปด เมตรเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเชียงใหม่เนี่ยมีไม่กี่โครงการนะครับ อารมณ์ของตัวบ้านออกแบบมาทันสมัยนะครับ สามารถตกแต่งได้ หลายแบบนะครับผม signature ของ top top ห้องครัวของเรานะครับ จะทำจากไม้จริงนะครับ มาดูตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ ตรงนี้นะครับเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับเคาน์เตอร์ครัว ห้องห้องทำอาหารนะครับ แยกให้เรียบร้อยนะครับ รีวิวบ้านหลังนี้ก็ใช้งบก่อสร้างประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับหนึ่งล้านต้นๆนะครับแต่ว่าหนึ่งที่ดินนะครับก็ต้องไปหาทำเลดู ตัวนี้บอกเลยว่าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาในเพจเจริญทรัพย์เชียงใหม่ของเราได้นะครับ เรียกได้ว่าถูกใจมากๆเลยนะดูห้องน้ำอีกนิดนึงนะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวดูไฟนิดนึงอ่าไฟติดแล้ว ห้องน้ำเราก็แยกจากโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับ โดยมี temper กั้นให้นะครับ สุขภัณฑ์แบรนด์ American Standard นะครับ มาพร้อมกับชุด rain shower นะครับ ถูกใจหลายๆคนมากเลยนะครับ หลังนี้เนี่ยลูกค้ามาดูปุ๊บจองทันทีเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ทำการประเมินบ้านนะครับ จากธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็เตรียมตัวนัดโอนบ้านกันในสัปดาห์หน้านะครับ ห้องนอนหน้าบ้านนะครับค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับ มีกระจก นอเด็กอยู่ด้านบนนะครับ ดูวิวนกครับนกทุ่งนานะครับภูเขาสไตล์สไตล์บ้านเชียงใหม่นะครับ ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถจองเพื่อหาที่ดินลงสร้างได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์วัยรุ่นสมัยใหม่มากๆเลยครับผม อ่าหลังนี้จะเป็นขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องโถงรับแขกครับผม สวยมากๆเลยนะครับ บริเวณหลังบ้านนะครับ วิวข้างๆบ้านเพื่อนบ้านก็น่ารักครับผม โอเค มาเราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของโครงการอของคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นห้องนอนในบ้านนะครับ ราคาเปิดตัวขายหลังนี้อยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองในช่วงโปรโมชั่นพิเศษในราคา สองล้านสองแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยรับรองว่ามีหลายทำเลนะครับ ทั้งสารภีหางดงสันปะตองนะครับ แล้วก็เฟสใหม่ล่าสุดของเราอยู่หลังโรงพยาบาลสันทรายนะครับ ใกล้มหาลัยแม่โจ้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามเพจไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามพวกเราในคลิปในเพจนะครับ แล้วพบกันต่อคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ